สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ความสดชื่นสดใสสบายใจ วันนี้ต้อนรับเช้าวันใหม่ด้วยพลังใจของความสุขความสมหวังและความสมดังใจปรารถนา วันนี้นิชามาพร้อมกับข้อความความรักถึงคุณนะคะ ให้ Number of God ส่งข้อความนำทางส่งพลังใจส่งสิ่งที่คู่ควรกับคุณให้คุณ สามสี่ จงมองหาประตูแห่งความบริสุทธิ์ หัวใจที่บริสุทธิ์จะพบแต่ความผ่อนคลายสบายใจ ทำสิ่งใดเราก็จะรู้สึกขอบคุณและสบายใจ อีกข้อความถึงคุณนะคะ ในเช้าวันดีๆแบบนี้ สามสามสาม จงพัฒนาตัวเองต่อเพื่อบากบั่นไปถึงเส้นชัย คุณมีพลังใจที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงและพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จความ ปรารถนาและสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังตั้งใจไว้เป้าหมายมีไว้พุ่งชนพัฒนาบากบั่นตัวเองต่อไปเพื่อพาตัวเองไปถึงเส้นชัยที่คุณตั้งใจไว้นะคะ คุณทำได้คุณมีพลังและคุณจะทำมันได้สำเร็จ แปดเก้า การเข้าสู่โอกาสในทางธุรกิจใหม่ สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ นี่เป็นวันที่ดี วันที่ ยี่สิบแปด คือความ อุดมสมบูรณ์ พลังของความสุข พลังของความมั่งคั่ง และโอกาสใหม่ๆ เปิดต้อนรับเราทุกๆคน เมื่อเรามองเห็นว่าทุกสิ่งคือโอกาสและทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ เป็นเช้าวันใหม่ของการเริ่มต้นที่ดี ขอให้คุณพบแต่เรื่องราวดีๆ ทำสิ่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความบริสุทธิ์คือทางออกของทุกสิ่งและทุกอย่าง ประตูแห่งความบริสุทธิ์เปิดต้อนรับคุณในเช้าวันดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้นิชามาด้วยข้อความ self care ข้อความถึงคุณรักตัวเอง ให้มากๆและรักผู้อื่นด้วยเช่นกัน ข้อความแรกคือ love ความรัก ความรักจะห่อหุ้ม และมองไปทางไหน หากคุณโฟกัสที่ความรักคุณจะมองเห็นแต่ความรักและมองเห็นแต่สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกรัก รักคน รักพวกเขาทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็น ครอบครัวของคุณ เพื่อนและเพื่อนร่วมงานทุกสิ่งที่คุณพบเจอ ในวันนี้ ขอให้คุณรักเขาด้วยหัวใจ แต่ขอเพียงให้คุณแน่ใจว่าคุณได้รักตัวเองก่อน นั่นคือความรักที่จริงใจที่สุดนะคะ รักตัวเองก่อนแล้วรักคนอื่นให้มากพอ เราจะรวมพลังใจกัน เพราะพลังที่จะอยู่คู่กับเราในทุกๆวัน นั่นคือพลังงานของความรัก ความรักที่ถูกส่งออกมาจากหัวใจของเราจริงๆ นี่เป็นพลังงานที่จะนำทางและพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ ทำทุกสิ่งด้วยใจรัก และสิ่งที่คุณรักจะย้อนกลับมาหาคุณในเวลาที่ถูกต้องและสมควร คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะ อีกหนึ่งข้อความ happiness ความสุข คุณคือความสุข คุณคือความรัก ในตัวและในหัวใจของเรา ในความคิดของเรา จะมีทั้งสิ่งที่จะสร้างให้เรามีความสุข และความคิดที่จะสร้างให้เรามีความทุกข์ ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเลือก คุณมีอำนาจสิทธิ์ขาดในตัวเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขที่เป็นสมบัติที่คู่ควรกับคุณ มันเป็นของคุณ ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างได้รวมอยู่ในความคิด ได้รวมอยู่ในหัวใจของคุณเอง คุณเลือกได้ และทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ที่คุณนะคะ คุณเลือกได้ว่าความสุขของคุณ มันเป็นของคุณ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรได้รับเสมอ ถึงเวลาแล้ววันนี้เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะต้องใช้พลังกาย พลังใจ รักตัวเอง และมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ถึงเวลาที่คุณจะต้องยกระดับความคิด ยกระดับพลังบวก ยกระดับมาตรฐานชีวิตของคุณ ให้อยู่ในระดับความถี่ที่สูง สูงพอที่จะทำให้คุณสามารถยิ้มได้ สูงพอที่สามารถทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยสบายใจ และมีความสุข ทำงานอย่างมีความสุข ทำงานด้วยความปล่อยวาง และไว้วางใจในความรักของคุณ สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ สิ่งนั้นกำลังจะช่วยยกระดับพลังของคุณขึ้น ยกระดับความรัก ยกระดับมาตรฐานชีวิตของคุณขึ้น เพื่อชีวิตและเพื่อความสุขของคุณในวันนี้นะคะ วันนี้เราให้พี่ไพ่ทารอตดวงตางดงาม ดวงตาของคุณโฟกัสในสิ่งที่งดงาม สิ่งที่งดงามก็จะมาเรียงรายอยู่ตรงหน้าคุณนะคะ ขอให้เชื่อในพลังความรักของคุณ ไม่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณต่อจากนี้ไปจะเป็นสิ่งใด เราจะมองทุกสิ่งด้วยความรัก เราจะมองทุกสิ่งด้วยความรัก ความรักจะทำให้คุณผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ้มต้อนรับพลังงานของความโชคดี คุณคู่ควรกับความโชคดีเสมอ คุณคู่ควรกับความรักและความสุข หก ดาบ คือการที่คุณจะ move on และพาตัวเองออกไปสู่โลกใหม่ โอกาสใหม่ ธุรกิจใหม่ ไปสู่ความสุข คุณมีปีก คุณสามารถเลือกได้ และคุณสามารถโบยบินได้อย่างอิสระ คุณมีความคิดที่ทรงพลัง คุณสามารถคิดนึกและลงมือทำตามความฝันและความปรารถนาที่คุณตั้งใจไว้ ได้เวลาออกเดินทาง แม้จะเป็นการเดินทางในความรู้สึก นำพาตัวเองไปสู่พื้นที่ ไปสู่หัวใจ ไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่คุณพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตงดงาม ความรักรอคุณอยู่เสมอ เพราะคุณเองก็คือพลังงานของความรักเช่นกันนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ ความรักจะนำทางของคุณให้คุณไปสู่ความสุข ไปสู่สิ่งที่ตรงกับหัวใจของคุณนะคะ อีกหนึ่งข้อความถึงคุณในวันนี้พี่ไพ่อยากจะส่งความสำเร็จชัยชนะเป็นของคุณ คุณผู้มีความรู้ความสามารถ คุณคือดวงดาวอีกหนึ่งดวง คุณมีพลังของความเชื่อมั่น และคุณมีความสามารถเฉพาะตัว ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็น มันคู่ควรกับคุณเสมอ และคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะเติบโตและชัยชนะมันเป็นของคุณผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ หกดาบ หกไม้ เป็นพลังงานของผู้มีความสำเร็จ และมีความมั่นใจชัยชนะเป็นของคุณผู้ที่มีความรักที่มั่นคง King of Cup เพราะคุณคือราชาแห่งความสุข ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย หรือเป็นใครๆก็ตามหัวใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความสุข ความรัก ความสงบ ความสบายใจ คุณกำลังยกระดับพาตัวเองเข้าสู่พื้นที่ของความสุข และคุณกำลังอวยพร และความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงเสมอ ราชาแห่งความสุขผู้ที่จะไม่แบกความทุกข์สิ่งใดไว้เลยนะคะ ราชาแห่งความสุขตื่นรู้เข้าใจ คุณจะทำสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกอย่าง เพราะคุณจะให้ความรู้สึกภายในของคุณนำทาง สิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ราชาแห่งความสุขเป็นพลังงานของคุณนะคะ พลังงานความสุขเป็นของคุณ ใต้สำรับเป็น Justice เป็นวันแห่งการ ยุติธรรม ความยุติธรรมที่ แท้จริงคือการที่เราสามารถให้ความยุติธรรมต่อตัวเราเอง ต่อความรู้สึกของตัวเราเอง เลือกตัดสิน และ เฉียบขาด เฉียบคม สามารถตัดได้ เลือกได้ คุณมีพลังของ ความยุติธรรมและความมั่นคงในตนเองนะคะ คุณผู้ทรงพลังในทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้นิชาให้ พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ ยืนยันพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ พลังงานความรักของคุณ หนึ่งใบ แทนตัวคุณ แปดดาบ วันนี้ ยี่สิบแปด หากวันนี้ สิ่งที่คุณกำลังพบเจออยู่มันเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ขอให้คุณรู้ว่า ปัญหาและอุปสรรคต่างๆมีไว้เพื่อให้คุณ นำศักยภาพที่อยู่ในตัวเองออกมานำแสงสว่างนำความรักนำพละกำลังกายกำลังใจทั้งหมด ออกมาใช้ และมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถรู้จักตัวเองและคุณจะมองเห็นทุกสิ่งที่คุณมีความมืดไม่ได้ทำให้เรามืดแต่ความมืดจะทำให้เราสว่างขึ้นในทุกๆครั้งที่มันมืดมิดนะคะคุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงคุณคือพลังของแสงสว่างและคุณมีพลังของความรัก เพราะคุณสวมความรัก ไว้อยู่เสมอในทุกๆวันปัญหาและอุปสรรคใดก็ไม่สามารถจะทำร้ายทำลายหัวใจของคุณได้นะคะ มืดแปดด้าน ก็ไม่สามารถ ที่จะมา ทำอะไรคุณได้ความสงบ สงบทุกสิ่งเมื่อไหร่ที่ปัญหาและอุปสรรครายล้อมรุมเร้าชีวิตของคุณขอให้สงบ เพราะความสงบและคำตอบจะอยู่ภายในทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไป เมื่อเรามีกำลังใจที่ดีไว้เสมอนะคะ มืดแปดด้านก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะคุณเป็นพลังงานของแสงสว่าง ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองนะคะ วันนี้นิชาให้ข้อความนำเบอร์ ข้อความนำทางอีกหนึ่งข้อความถึงคุณนะคะ หยุดเดินตามสังคมรอบตัวคุณ เพราะมันจะทำให้คุณลืมความเป็นตัวของคุณไป คุณมีพลังและชัยชนะเป็นของคุณนะคะ จงเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ด้วยดี สิ่งดีๆรอคุณอยู่ คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆเสมอนะคะ นิชาขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ อยู่เป็นเพื่อนและอยู่เป็นพลังงานที่ดี ให้กันในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ